วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ยายก็อยู่ส่วนยายอย่ามายุ่งเรื่องของฉัน แกแกขึ้นมาทำอะไรบนนี้นางว่า
เออคือคือคือฉันมาหาคุณมาลัยวัน เพื่อช่วยคุณไงคะ
แกไม่ต้องมาโกหก แกจะมาหากะโหลกของฉันใช่ไหม
ใช่ แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิด ฉันนะหวังดี ฉันจะช่วยปลดปล่อยวิญญาณของคุณให้ คุณจะได้ไม่ถูกทำร้ายอีก และก็จะได้รอดพ้นจากการทำร้ายของคุณประพันธ์ด้วย ขอให้ฉันเถอะนะ
เพราะแกไม่ใช่เหรอที่พามันมาทำร้ายฉันถึงที่นี่ แกจะทำแบบนี้ไปถึงไหน แกจะทำร้ายความรู้สึกฉันไปถึงเมื่อไหร่ ตอนฉันเป็นคน แกก็ทำร้ายฉัน ตอนฉันตายแกก็ส่งผีมาทำร้ายฉัน แกยังส่งหลานมาแย่งคนรักของฉันไปอีก ฉันไม่ทำอะไรแก
คุณมาลัยวัน คุณกำลังเข้าใจผิด ฉันฉันไม่ได้
ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหน แกไม่มีวันเอากะโหลกของฉันไป จำไว้นะว่า
จะขอกอดฝันจนวัน สุด
อะไรวะเนี่ยดับได้ยังไงอ่ะ ไปดูสิครับพ่อ
เอ้าอะไรขึ้นอ่ะคุณย่า คุณย่าหายไปไหนอ่ะ ทำไมเป็นแบบนี้คะพี่ชาติ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อะไรขึ้น พวก stage บอกว่าไฟดับหมดเลยอะยกเว้นในส่วนของโรงแรมอะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
อุ้ยถามกูกูจะไปรู้ไหมเนี่ยก็มันดับไปแล้วอะ เอาอย่างนี้ดีกว่าพานักแสดงไปห้องแต่งตัวกันก่อนไปไปเร็วเร็วเร็ว น้องๆลูกเร็วไปห้องแต่งตัวกันก่อนไปไปเร็วค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะไปค่ะ
ค่ะ
อะไรวะ
พ่อครับ
อ่ะแก้ไขได้ไหม
ไม่ได้ครับช่างบอกว่ายังหาสาเหตุไม่ได้
เอ้าลูกไฟสำรองล่ะ
ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันครับไม่รู้เพราะอะไร
เฮ้ย
ต้องเป็นเหมือนที่แม่ว่าแน่เลย อาจจะเป็นฝีมือของ
แก้ว นี่เอางี้ ถ้าแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะ แกก็เตรียมรับหน้านักข่าวพวกนั้นแล้วกัน ตอบให้ดีๆนะเดี๋ยวพ่อกับแม่จะไปรับหน้าด้านนอก
ครับพ่อ
ไปคุณ
เฮ้ยคุณกำลัง
สร้างมาด้วยรัก สร้างมาด้วยใจ แสนงาม
ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้นะครับ ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต แอปเดียวที่จะรวมละคร ซีรีส์ วาไรตี้จากช่องวัน สามสิบเอ็ด ช่อง GMM25 และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น GMM ที วี หรือ Change ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดตรงนี้เลยครับ
กอดฝันจนวันสุด